คือช่วงโควิด พ่อก็เลยโดนลดเงินเดือนเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์ เราลองไปเรียกลูกมาคุยไหม
เพียวลูก เพียว
ครับแม่
คือพ่อว่าจะลดค่าขนมลูกนะ จากวันละห้าสิบเหลือวันละร้อยพอโอเคไหม
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เพียวลูกมากินข้าว
ครับแม่ อ่าพ่อครับแม่ครับผมมีเรื่องมาปรึกษาครับ
ไม่รู้นะ
อ่าพอดีผมต้องไปทำรายงานบ้านเพื่อนนะครับ
เพื่อนคนไหนเหรออย่ากลับบ้านดึกนะพ่อกับแม่เป็นห่วง
ครับพวกพวกเพื่อนไม้อะครับ ผมขอตังค์พ่อไปสักสองถึงสามร้อยได้ไหมครับ
ทำไมลูกดูขอเงินค่อนข้างเยอะพ่อว่าไหม
ไม่เยอะหรอกแม่ พอเหรอลูก
อ่าถ้างั้นผมขอพ่อไปสี่ร้อยได้ไหมครับพอดีบ้านไม้อยู่แถวคลองสี่อะครับ
ได้เอาสิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมารี ข่าวประจำวันจันทร์ในวันนี้ ความคืบหน้าของเว็บการพนันออนไลน์ ได้มีผู้หลงผิดฝากเงินเข้าเว็บพนันออนไลน์มากกว่าร้อยราย โดยส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น ช่วงอายุได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ปี กรณีได้รับลิงก์ปริศนาจากกล่องข้อความหรือแอปพลิเคชันใดๆก็ตาม โปรดอย่าหลงเชื่อ อย่ากดเข้าไป สวัสดีค่ะ
ลูกเราจะเป็นแบบนี้ไหมพ่อ
พ่อไม่นะ
Please stand up.
Good morning, teacher. Good morning, class. How are you? I'm fine, thank you. I'm fine too. Please sit down. Thank you, teacher. Today I have a project for you guys to do.
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรวะ
เรามีเกมนำเสนอว่ะ
เกมอะไร
แต่ต้องมีเงินในบัญชีนะมีเปล่า
มีมีมี
ขั้นต่ำร้อยหนึ่ง
ได้อยู่มีอยู่สองร้อย
เออมามามาเปิดเว็บมาเปิดเว็บมา
เรียบร้อยวะ
นี่ไง เอา นี่สมัครสมัครสมัครใส่ใส่พวกเบอร์ไป
อ่าใส่แล้วใส่แล้ว
เออยืนยันยืนยัน
เฮ้ยเพื่อนได้มาแปดร้อยสี่สิบอ่ะ
ไหนเฮ้ยได้จริง
โอเค
เอออยากให้เงินกูสอนอะ
อยาก
ไปหาคนเพิ่ม
ที่ต้องหาเพื่อนในห้องแล้วดิ
เออเนี่ยข้างหลังเอาเลยทั้งหมดคนเลย
โอเคได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน โอ้โห สนุกมากแถมได้เงินอีกโคตรจะคุ้มเลยโทรหาไม้ดีกว่า เอ้าแม่โทรมาอะไรตอนนี้เนี่ย ฮัลโหลแม่มีอะไรนักหนา ผมทำงานอยู่ โอเคงั้นแค่นี้แหละ
ปกติไม่เคยตัดสายแม่นะ ไอ้ลูกคนนี้ทำไมไม่รับสายแม่ ช่วงนี้กลับบ้านดึกตลอดเลยนะ
แม่โทรอะไรมั้งหนาหนูทำงานอยู่ แค่นี้แหละ
ฮัลโหล เดียวเหรอ ว่าว่า ได้เงินประมาณห้าเหรอเฮ้ยเอาดิ เออแล้วหาคนเพิ่มอ่ะ รู้ป่ะถ้าหาคนเพิ่มมันได้คูณสองเลยนะ มันยิ่งได้คนมันมันยิ่งได้เงินเยอะด้วย เออ พรุ่งนี้ก็ไปหาคนด้วยแล้วกันเออเจอกันเพื่อนบาย
เฮ้ยมาแล้วเนาะ เรามีเกมมาให้เล่นบอกเลยเกมเนี้ยได้เงินดีมาก ไม่เชื่อดูเดี๋ยวให้พี่ไปดูนี่
เชื่อถือได้เหรอ
ได้ เกมนี้แจกจริง
ก็ลองก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไร
ทุกคนฟังนะ เออเล่นเกมที่นายอยากเล่นที่เองอยากเล่นได้เลย ได้เอาเลยเต็มที่ เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวนายอยากได้เงินคูณสองอ่ะ พวกเองต้องไปต้องไปหาเพื่อนมาอีกนะจะได้เงินคูณสอง เลยไหม เอาเปล่า เนี่ยมาดิอยู่ตรงแถวสวนอ่ะ มาเลยมาเลย
อ่ะมาแล้ว ไม่
นี่ไงได้เพื่อนกันแล้วนั่งเลยนั่งเลย
ไหนไหนไหน สองคนนี้เลยเหรอมากับน้องเหรอ เออนี่พอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วพวกเราก็จะได้เงินเยอะขึ้นสู้ไปกันเพื่อน
ได้ครับพอจะได้ไหมครับ เดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะครับ รับเรื่องเบื้องต้นก่อนนะครับ
เรากดเบอร์เลย
หยุดไปกันละ วาง นี่พวกเธอเล่นการพนันใช่ไหม แล้วมาที่หลักฐานคามือพรุ่งนี้ครูจะเรียกพบผู้ปกครองนักเรียนทุกคนมาในเวลาเก้าโมง
ไม่ไม่ครับไม่ไม่เอาไม่เอา
การพนันอ่ะ มันไม่เคยทำให้ใครรวย มีแต่จะหมดตัว เข้าใจไหม
ครับ พ่อครับแม่ครับผมขอโทษครับ
ไม้ทำไมลูกทำแบบนี้ แม่ไม่เคยสอนให้ลูกทำตัวแบบนี้เลยนะแต่เป็นเพราะแม่สอนลูกไม่ดีใช่ไหม
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับวันนี้ผมได้หลักฐานข้อมูลมาว่าลูกของพวกคุณเล่นเกมหาเว็บพนันจนได้เงินจำนวนมาก และเชิญเพื่อนๆมาเล่นเพื่อหวังเงินคูณสองวันเดี๋ยวผมจะเชิญนักเรียนเข้ามานะครับครูจะตัดคะแนนพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มนี้นะครับจึงอยากจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบ นักเรียน อย่าเล่นเว็บพนันแบบนี้อีกมันไม่ดีมันทำให้เราเสียเวลาเสียการเรียนเราควรเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ดีกว่า
ครับ เอานายมานั่งดิ
ได้ได้ เราขอโทษนะเมื่อวานเลยเขาเพียงนะ เราขอโทษที่ชวนนายไปเล่นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกแล้วขอโทษพวกนายด้วยนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรู้เท่าไม่ถึงการจะนำไปสู่ทางที่ผิด เพราะการที่เราเล่นได้เงินจริงก็ตามก็ไม่มีใครมายินดีกับเรา เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรนำเงินที่เราได้มานำไปฝากออมทรัพย์หรือธนาคารโรงเรียนประจำวันจะดีกว่าค่ะ